อีสานบ้านสารพัดประโยชน์
สวัสดีครับผมอีสานบ้านๆครับผม
ดีแล้วเขาบ่ต้มมาม่าห่อไปแล้ว
มื้อนี้นะครับก็มากินวันเกิดบ่าวบาสครับ
ห้องก่อนเนาะ
แบบเรียบง่ายครับ
เอานั่งไกลๆกัน
กินในครอบครัวโอ้ย
เอาไปไกลๆกันหน่อย
สู้กับอยู่นำกันเบิดมื้อสู้ <laughs> บ่ได้ไปทางใดดอก
สองเมตรแหม
ยืมมัน
โอ้บ่
ได้ยิงอะไร โอ้ได้ยิงหัว ยิงอยู่เบิดมื้อ มาครับมื้อนี้
ยิ่งหัว
เมนูครับผม ย่างกุ้งครับผม
ไปต่างประเทศ
พม่า
โดยเชฟบอลครับ
เอา
เบื้องจากหนาคนย่างแล้วครับ
ห่อน
ย่างไปพร้อมซิมไปพร้อม
เมื่อไรมาถามอยู่ย่างกุ้ง ประเทศใดว่าจะ
ย่างไปพร้อมซิมไปพร้อม ใส่เอาเบิ่งดูผลงานการย่าง
พ่อสิได้เมียนำเขาบ่
ได้อยู่เมียบ้าน
โอ้ยคือแหล่แท้
เอาเบิ่งไฟนี่
ไฟแรงบ่ โอ้ถ่ายคลิปย่ำเลยพายุมาย่ำนั่นเฮาก็ได้ มาเด้อครับผมเปิดตัวด้วย เสื้อนะครับเสื้อไอ้ เขาเอิ้นหยังเกาะ Generation ใหม่พุ่นแล้ว หลังจากตัวเก่าเฮ็ดมา
คอลเลกชันคอลเลกชัน
เออคอลเลกชันใหม่
เด็กสามมันกับของสะสมกัน
นะครับ
เอากระเทียมเป็นห้องสะสมมาเอา
ของใส่
ฝนตกแล้ว
บ่รู้ละเขาเอิ้นคอลเลกชันหรือ Generation อิหยังบุ
เสื้อ ลกเสื้อ
นะครับข้างหน้าก็เป็นอีสานบ้านๆครับผมบัดหันหลังด้วย หันหลังข้างหลังก็เป็นโลโก้นะครับอีสานบ้านๆคือเก่าครับผม โอ้ยฝนตกมาเด้อคนเอ้ย มาครับลมพัดเย็นดีครับมื้อนี้
มันเกิดหนาฝนเนาะ
เออ
เกิดตอนฝนตกเด้
เกิดหน้าฝนมันคือเตี้ยเอา
ไปว่านะ
ว่าถึงตกเลย
นี่ล่ะมันสิตกมื้อนี้เดี๋ยวกูสิพาไปเอา ต้มเอื้อง
ไปยังเดเคอร์ฟิว
เคอร์ฟิวนี่ล่ะ <laughs> ก็อย่าปากตัวเอาอยู่หลังบ้านนิดนึง มาครับผม บาวบอนก็กำลังย่างกุ้งครับตอนนี้ ส่วนสาวบูกับสาวอีสานก็ สาวอีสานนี่แผนกซิมครับ
เอ้ยไปทายอาหารให้มันบ้าง
ฮะ
ไปทายอาหารให้มันบ้าง
สาวอีสานนี่แผนกซิมแต่ว่า
เออแล้วถ้าว่าเรื่องของทำน่ะ
สาวบูนี่กำลัง ย่ำบักฮุง เอ้าคือจอยปะ เบิ่งในกล่องไหม
ใจนะฮัลโหลกันนะ ต้องดีใจไว้พอดีพรุ่งนี้เขาจะไปกินของหวานมา
มาครับมื้อนี้ครับ
จานจาน ไปแล้ว เอาอันใบไม้ไม่ก็ได้หรอกจานจาน
จาน พี่เดมีสองอันเยอะ
จาน
เอื้อนจานที่ยัง
จาน
เอาเอาเอา โอ้ยไม่สู้ตัวสู้
อ๋อมสุกเลยเนี่ย
บาทนี่
อืม
นะครับ กินเมนูง่ายๆครับตัวนี้
มื่อนี้ไปขายแต่มาคุ้มซอยเรื่อง
ผมกินน้ำอะไรนะครับผมแพ้กุ้ง
ไป
สิว่าแพ้อาหารทะเลก็บ่แม่นครับเพราะว่า ปลาลูกคอกก็กินบ่ได้ครับ แมงทอดก็กินบ่ได้ครับ สงสัยปลาลูกคอกเป็นอาหารทะเล ลูกชายบ่าวบาสก็นอนอยู่ในห้องครับ บ่ทันได้ตื่นเดี๋ยวตื่นมาเดี๋ยวสิพามาเล่นนำ
ป้อนปานนี้นั่น ฮะเดี๋ยวที่นั่น
คือดีทำไมเจ้าของวันเกิด ย่างสู่กินพร้อม
ดีกว่า
เขาย่างเนี่ยเขาย่าง
เอาบ่
เขาย่าง
เดี๋ยวจะเข้า
โอ้
กิน
น้ำแข็งบ่
ย่างให้เมียกับยายซื่อบ่ โอ้ห่ามื้อก็ดีใจเบิด
เออเออเออ
เจ้าภาพย่างเองครับมื้อนี้ ว่าบอลเป็นเป็นย้ายไปเป็นแผนกซิมแล้ว
เปลี่ยนกันม้วน
โอ้ฝนตกแล้วจั่งใดได้หาสิทธิ์ปรากฏตัวเราบัดนี้ แต่ว่าถ้าติดเคอร์ฟิวก็ไปบ่ได้คือเก่าล่ะครับ
เอาเขามีแต่ใบอนุญาตหากินอยู่ไหม
ใบอนุญาตบ่
เออ
สิไปบ้านเนี่ย
ให้บ้านให้บ้านต้องไปติดต่อผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดใบอนุญาตไต่อึ่งไต่เขียด
สิไป โอ
โอ้ตอนนี้มัน้บุกไปหัวหานเนาะ
ต้องเฮ็ดใบขออนุญาตก่อนบ่สิไปไต่อึ่งไต่เขียดเนี่ย
แม่น
ตอนนี้มันกูไปนอนอยู่บ้านเนี่ยย่างบ่มี จะกินหุ่นตลาด
โอ้ละลายเลยวะ
โอ้โหกินน้ำแข็งข้าวเดียววะ
มึงก็เทให้กูเข้มแล้ววะ
ไม่เค็มหรอกผมเหนียวเที่ยว
บ่บ่ อ่าครับผม กินย่างกุ้งนำกันครับ เดี๋ยวสาวบูไป ไปตำบักหุ่งอยู่ครับ เดี๋ยวกลับมา อยาก stream สดอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าฟ้าร้องโพดเป็นตาย้านโพด ได้เปิดโหมดการบินเนาะ ถ่ายคลิปเอาครับ
โครงการซีกุ้งเขาเป็นไงโครงการ
ทางใหญ่กันอยู่แล้วบ่ฮอด
<laughs> ต้องย้ายกันอยู่เด้อเตี้ย
บ่ได้ อันนี้นะ
โอ้ยอยู่นำกันเบิดมื้อคือเก่าละมื้อนี้นะ
มันตายแล้วโควิด
ได้ได้แค่
มันตายแล้วกูว่านแพ้ผม
เออ มาแล้วครับมาแล้วตำบักหุ่งมาแล้วสาวบูมาแล้ว นิวแลนด์ก็ตื่นละไปกวนก่อนนะ ไปกวนก่อนนะกวนนิวแลนด์ก่อนนะ
แต่ว่า
เส
น้ำปลาแดกหลายหลายวะ
ป๊าดแม่นตำบักหุ่งหรือต้ม
โอ้โห
<laughs> ต้มหมูหุ้งใส่ปลาแดกบ่
บ่มีบ่มีข้าวปุ้น
เออ
ย่านมันเข้มแล้วน้ำ
มัน
เออ
กระเทียมดอง
บอ เอาน้ำเอาน้ำกุ้งนี่ล่ะ
กดโฟกัสดู
โอ้เอาน้ำน้ำปลาแดกนี่ล่ะเอาสองขวดไหม อันนี้เขาคิดว่าเดี๋ยวมันเค็มบ่
นั่นไงนิวเลียนออกมาแล้ว
เอ้ย
เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋สวัสดีครับ
ครับปะ ครับปะ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับปะ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
แยงหัวใจหมด
เอาปิดแฟลชก่อนแสบ
ใส่หัว
เนี่ยนั่น
ตา สวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับ
สวัสดีครับก่อน
ครับผมใครชื่อนิวแลนด์ ใครชื่อนิวแลนด์
นอนหัวเตือน
นอนมาอยู่มานอนแล้วมานอน
บ่นอน
วันน่ะวันน่ะเออยิ้มใส่กล่องละเออตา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 
แล้วฮันเด
นี่เราจะไม่เห็นตา
ตา
เสียบักลาอยู่ไส
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ไม่ได้
ปิงปิง
ยิ้มหวานหน่อยเร็วปิ้งปิ้งหน่อยเร็ว
ปิงปิงปองแล้วก็ปิงปิงปอง
ยายบอก เนยมากินแม่
ปอง
เนยบอกเนยมากินข้าวทำซามอยู่
เฮ้ย ไปแล้ว
กินแล้ว
บาทนี่
ใส่ใส่ใส่ ต้องใส่เขียวฟาดว่ามันเผาบานเนาะ
เป็นยังไง
มึงก้น
ควนดิ
ตกซ้ำเนี่ย
จำนานละ
โอ้ยฝนตกว่าซั่น้
เอ ยจะ
ถ่ายคลิปว่าท่านได้พอสิบนาทีอยู่หยุดตกแล้ว
ไปนอนรับแล้ว
อันนั้นแซ่บกว่ากัน
ไฟหลอดนี่เปิดบ่ได้บ่แมว
ก็กับแบบ
เข้มมันเข้มโพด
แต่แต่คนมา
น้องหนู
แล้วคนมากิน
น้องหนูไฟหลอดนี่เปิดบ่ได้บ่
เปิดข้างในบอกเลยเปิดข้าง
เปิดทั้งในบอกให้ในเปิด
เปิดได้ห้อง
ในก็ได้
เลยเปิดไฟหน้าบ้านได้ไงเนี่ย
มันที่ดึงอันนี้ออกเลยบ่เพื่อบ่ให้ใคร
หน้าห้อง
อีหยังบ้าน
บ่ได้
เดี๋ยว
แล้ว
โอ้กินแล้ว
ยำเบิดขา
เสียดายใคร
เพราะว่ามันมีแผง
แม่น
ต้องไปซื้อ
บักบางกันกันอยู่
นิ้วแกะอีหอยมาใส่
พาไปหาซื้อเด้อ
เออ
หอยแครง
เมื่อมันมีบอกที่หอยแข้งความดิหอยแข้ง
มันเดือดปวดว่ามีงานมัน
บ่มี
ต้องไปตะเวน
อยากกินอยู่บ่ได้กินโดนแล้ว
ต่อยคนออม
แม่สิบ่ได้กินหอยแครง
ตั้งแต่เฮาถือหอยอันนั้นเนาะหอยหอยหยังก็มันหรือหอยแครงมันเป็นคนแหม
หอยเน่า หอยแมงภู่
หอยข้าง หอยข้างน่ะ
หอยข้าง
เมื่อนั้น
เราบอกว่าอย่างนั้นแม่นว่าเอามาต่อยคนออม
มันถือแหม
ถุงละพันสามอันหอยอัน อันใหญ่ๆน่ะอยู่ที่มา
บ่บ่
เออ
เออแล้วเจ้าแม่บอกอยู่ฟังไหม
ไปกินหอยเชลล์มาอย่างนึง
ว่าเจ้ามัน งมหอยอยู่ตา
เอา
แม่ย่างเห็นพอดีสามคน
สาเฮานะ
แม่เลยว่าโอ้ยเอามางมยังไงมัน อัน
เอาไป
ของมหอยซื่อๆว่าสั่นสามคนกูพูดเลยแก
เป็นถุงเลย
ของงมหอยเขาบอกให้เราของ
เอามางมหอยซื่อๆว่าว่าสิขอ ว่าสิขอ
เขาแจ้งตำรวจแล้วคอยกัน
ขอคนบ่
คอยกระแจ้งซื่อ
บ่เห็นคนว่าสั่น
บ่อนมันมีข่าว อันนั้น
โม่หน้าตาเซยแม่ว่าสั่น
อันเขาติดป้ายห้ามจับปลาแล้วบัดนี้เขาขึง
ใช่หลายยาย
รถไฟฟ้าใส่เลย
อยู่เล่นแหละ
บัดนี้ก็ไปละอยู่ตายฟรีธรรมดา
ๆอืม ไม่บาน
เย็นก็ตายฟรีเลยคือลวดไฟฟ้า
ผู้ชายดีป่ะ
เอาเลยแย่งนั่ง
เออต้องปลูกตัวให้มัน
หลายอยู่ตามอยู่ดอก
มันอาจจะซื้อเล็กมากไป
ตรงนี้
ใช่ป่ะ
นี่ละ เย็บกล้องให้เบียวออกอีก
แต่ว่าคนไทย
เนี่ย ที่อยากก็บ่หันหน้าใส่กล้องให้เขาเนี่ย
ที่จริง
หันหลัง
ห้องห้องปูตรงนี้ป่ะ
กูรัดตัวโอ้
เย็บเย็บอันนี้ออกไปก็ได้เย็บตัวออกไปก็ได้
นี่แม่ ห้องก็สีได้นั่งมุมนั่นตัว
เย็บตัวออกไป
เอา ตรงนี้ก็ได้
อยากกินผู้เดียวได้หรอ
ไม่อยาก
พี่แอร์กินผู้เดียวไรผมรู้เนี่ย
ว่าตั้งกล้องมาแล้วว่าหลักฐานเลยว่าผู้ใด
เออวะ
คือผมมีใครวะคือผมมีใครวะอยู่
มีหลักฐานอยู่แล้ว
เอาบ่ใครมันจะซื้อมา
ให้ตัวเดียว
คือว่ามีใครว่า
ตั้งว่าแพงนึง
ต้องซื้อปลาหมึกเอาใครมางัด
อุ้ยปลาหมึกตัวใหญ่ใหญ่แหม
ยัดใส่แล้ว
มันจะยากนะเพราะว่า
ต้องมึงยัดใส่ที่จะ
นางเฮ็ดเอ็ดเลียดเลยสาวอีสาน
ให้เขาย่างอีก
ดีดีดี
เจ้าภาพย่างสุกินเนาะดีบันได้แล้ว
บ้านเจ๊ตุ๋ย
เอ้าทำไมยิ้มใส่กล้องนะ ลุงยังไม่ได้หันหน้ากล้องมาเลย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหน่อย
พูดผู้เดียว
เร็วเร็วโอ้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 
เหี้ย
ต้องทายครับว่าไก่
แม่แม่คุ้มนอนตบมือแปะแปะเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับนิวอีสานบ้านครับ
กรกฎา
สวัสดีครับ
บอกว่าบอกว่าเก่า
จังน้อยก็สิไพ่เบ็ดแข่งกันไปกับไอ้กับตันเพิ่นละเนาะเพิ่น
ไอเบลอยากเกิดที่เท่าไหร่
จัก <laughs> อย่าถามแม่ละ
เอบิวจังได
เฮ้ยถามยังสีวงแตกได้ง่ายๆได้นี่
เนยเกิดที่เท่าไหร่ นั่น ต้องบอกในปากเกิดที่เท่าไหร่
ที่หก
นั่น
วันนี้หกสิงหา
กำเบ้นแล้ว
วันที่หก
ยายย่ายังบ่รู้จักว่าร้านเกิดวันที่เท่าใดเลี้ยงมากกระโดด
เอา
ยายมีหลานในคน
ยายมีหลานในคน
รู้จักแต่บิวผู้เดียวเพราะวันเกิดวันสงกรานต์
เหลวกับปวด
ผมเกิดวันสงกรานต์เลย
เกิดที่สิบสองได้เหรอ
เกิดก่อนสงกรานต์
เดี๋ยวสูงสาร แล้วสูงมันตึงอยู่เด้
มันแน่นดีอยู่
ไม่จะบาท
ยายมีหลานในคน
ผู้ใดยิ้มมาเหลือกายตัวละจากบาท
มีแปดคน
ดีว่าจังไดดี
โลนึงเป็นจังตัว
โตตั้งแต่อันไปตึกมาจากฟ้าคัก
บ้านของย้วนเนี่ย
เนี่ยไปเอามาอยู่สาเนี่ย วังเพียงเนี่ย
นี่ตัวของแรงเนี่ย
มีแปดคนมีผู้ใดเดีย
ใช่
ไล่ด้วย
กระบิวบ้าน
เบลบาส
ไปหน้าเหรอ
บอล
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 เอาเอาไหม เอาไหม เบลบาส
บ้าน
บู
บอล
บอลซีแล้วเบสหาแล้ว
โบดบอล
เอาแบมเนี่ย
เรื่องไหมอะ
มีแปดคนอันน่ะเบิ่งเบิ่งของหัวน่ะเห็นวะเอาของหัวน่ะเห็นวะเนี่ย
เครียดเนี่ย
ของหัวน่ะเห็นวะนะ
หัวยังเหลือ
หิวด้วย หิวด้วยใช่ไหมหิวด้วยใช่ไหม
น้ำปลาร้ามันเข้มมือมันตก
อืมมีแปดคนครับ
เข้มแต่แยกตามหมด
สองสาว กับอีกหกบาว
แต่กี่เป็นหนึ่งสาว
กี่เป็นหนึ่งสาวตอนนี้เป็นสองสาวแล้ว
สาวสาวแล้ว
น้องน้องน้องสาวหลาเป็นสาวแล้วมึงดูเทียบนะให้กันดูนี่คือกันป่ะนี่เฮ้ย
ลูกเราปุ้ยลุยอยู่ดี
ลูกเราปุ้ยลุยอยู่เบิ่งคอดูหุ่นอุ้ย
ผู้ดี
เรียกพ่อ
ป้าผู้ดีเนาะหาน้ำกิน
ตัวยังไปบอกให้เขาทำเรื่องของตัวเลย
เออนิวครับ นิวครับ
หนวดเข้าไปอะไรให้กัน
นิวครับ
อยากกินกุ้งเนาะ
เฮ้ยนิวครับ
อยากกินกุ้ง
เดี๋ยวกินกุ้งเหรอ
เออเอาเนี่ยเอาให้เนี่ย
ไปป่ะ
เดี๋ยวเอา
เออเดี๋ยวก็ดราม่าในท้องกูอีก ไม่เอาไม่เอา
ซื้อร้านก็บ่หัวได้เฮิบเฮิบ
เอาเฮิบต่อ
นี่ต้องเบิร์ดเบอร์
ชาย
แล้วจากนั้นเล่นเล่นเล่นอย่างนี้นะเลย
เฮ้ยผู้ใดย่างกุ้งง่ายเบิดมืออื่นซื้อมาให้เราไหมเด้อเราสิต้มย
จากเรียนด้วยจำหน้ามันไว้ลูก
ย่างไปย่างมา
เออย่างเบิร์ด
จำมันหน้ามันไว้
แต่ว่าเห็นถวยมามาหอมันกินบ่แล้วมันบ่กินเขาเมื่อเช้าอีดา
ำน่าน่าจมออกกล้องอีกแล้ว
มามาเบิดแล้วบ่เห็นฮอตสวยมามาดอกเบิด
กำลังไงเด้กำลังนั่นเบิดแล้วบ่
เบิดเบิดแล้วอยู่หั่นว่า
กำลังกับเบิร์ดเราบอก
บ่รู้ว่าบ่รู้แต่ว่าเบิดแล้ว
ไม่ได้กินมาม่ามาสามวันแล้วนะ
เอออย่าหัว
สามมื้อเดียว